ก่อนที่จะเกิดปัญญามันก็โง่ซะก่อนมันจึงเกิดปัญญาหรือมันผิดซะก่อนมันถึงถูกเป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกินมันจะผิดมันจะถูกแล้วก็ทนดูอยู่นั่นแหละดูอยู่ตรงที่มันเกิดมันดับนั่นแหละไม่ต้องไปเพ่งที่อื่นดูอยู่ตรงนั้น อะไรที่มันเกิดขึ้นมามันกระทบขึ้นมาเราจะมีความรู้สึกรอบๆอยู่เสมอเมื่อความรู้สึกของเรามีอยู่นั้นไอ้ธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นที่ประคับประคองมันจะมีอยู่ในใจของเราเช่นสติอย่างนี้สัมปชัญญะ สติคือความระลึกมันมีอยู่ สัมปชัญญะความรู้ตัวมันมีอยู่ อันนี้คือไม่มันมีสติอยู่เสมอ อะไรกระทบเมื่อไรมันรู้จัก มันแรงมันเบามันร้อนมันเย็นรู้ทุกเวลาทุกขณะ ก็เรียกว่าสติเต็มเปี่ยม สัมปชัญญะความรู้ตัวมี เมื่อมันถูกอารมณ์มากระทบกระทั่งเปรียบประหนึ่งว่ารู้อาการที่มันเป็นในใจของเรานะ มันจะคล้ายๆกับที่ว่าเรานั่งอยู่ หรือเดินอยู่ จะเห็นเป็นคนสองคน ยกของมาหนัก อย่างนี้ด้วยไปเพราะอารมณ์นั่นเองเมื่อเห็นมันหนักเช่นนั้น เมื่อพูดเป็นตัวบุคคลจริงๆผู้มีความสงสารเนี่ยมันจะอดอยู่ไม่ได้มันจะต้องไปช่วยคนสองคนนั้น ให้มันแบ่งหนักขึ้นมาเป็นเบา ถ้าเรามีสติมีสัมปชัญญะอยู่สองอย่างนี้ เมื่อมันกระทบเมื่อไรแล้ว ตัวปัญญานั่นมันจะวิ่งมาช่วยแก้ไขอารมณ์นั้น เหมือนกันอย่างนั้น อะไรก็ตามอย่าได้ลืมว่าอะไรก็ช่างมันเถอะอารมณ์ที่มันเกิดมาสิ่งที่ไม่พอใจของเราน่ะจนกว่าที่ว่าน้ำตามันไหล ออกมาเราก็ยังนึกถึงคำสอนของพระว่าอันนี้ว่ามันไม่แน่ไว้เสมอเลยทีเดียวด้วยสติสัมปชัญญะของเรา เมื่ออารมณ์อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมันเกิดความรัก ความพอใจจนน้ำตามันไหลออกมา เราก็ยึดคำสอนของพระคือธรรมะที่จะให้เกิดปัญญา ว่าอันนี้มันไม่แน่ เท่านี้เองสองอย่างนี้ มันจะพอใจมันจะไม่พอใจมันจะดีมันจะชั่วให้มันเห็นพอดีเห็นชั่วในความพอดีเห็นดีในความพอดีเห็นเย็นในความพอดีเห็นร้อนในความพอดีอยู่ในอาการทั้งหลายเหล่านั้นเห็นว่าคือว่ามันไม่แน่ไม่แน่นี่มันตัดปฏิเสธเลยไม่แน่นี่ถอนอุปทานเนี่ยถ้าเห็นว่ามันแน่นอนยึดมั่นถือมั่นมันเป็นอุปทานมั่นหมายเห็นว่ามันไม่แน่คือไปทักมันอันที่มันเกิดขึ้นมานั้นเราเห็นว่ามันเป็นของไม่มีราคาเพราะว่ามันไม่แน่ความยึดมั่นถือมั่นของเราก็ถอนออกมา แล้วก็มีการปล่อยวางไปในตัวนี้เสมอ อันนี้เป็น อารมณ์ของวิปัสสนา อย่างอื่นนั้นไม่ใช่อันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนา เมื่ออะไรเกิดขึ้นมาว่ามันไม่แน่ อย่าไปลืมมันเลยอย่าไปทิ้งเลยดีก็ช่างว่าอันนี้มันไม่แน่ คือดีท่านก็ไม่ให้ไปยึดชั่วท่านก็ไม่ให้ไปยึดถ้าไปยึดมั่นถือมั่นมันไม่ถึงความพอดีมันถึงความไม่ถึงหรือมันถึงความเกินไป อย่างนั้นมันไม่เป็นธรรมะที่จะให้เราสงบระงับเป็นเพียงแต่ว่ามันเป็นธรรมะหรือเป็นอารมณ์ที่ให้เราชอบใจหรือพอใจหรือไม่ชอบใจไม่พอใจเท่านั้น ถ้ามันเป็นเช่นนั้นเหตุที่จะให้เราเกิดทุกข์นั้นมันยังมีอยู่ มันไม่สงบหรือมันสงบแต่ว่ามันไม่ระงับอันนี้ต้องให้มันมีความสงบมีความระงับธรรมะอันนี้ผู้ปฏิบัติเรานั้นน่ะไม่ค่อยสนใจนี่ฉะนั้นปัญญาถึงจะไม่ค่อยเกิดถ้าเราหยุดอยู่ให้อยู่ตรงนี้ว่ามันไม่แน่ ดีมันก็ไม่แน่ชั่วมันก็ไม่แน่รักมันก็ไม่แน่เกลียดมันก็ไม่แน่ มันเป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าเห็นว่ามันไม่แน่อย่างนั้น เราก็ไม่มีอะไรจะไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นเห็นแต่ว่ามันเป็นอยู่อย่างนั้นของมันเอง ความรู้เกิดขึ้นมาและความสงบเกิดขึ้นมาความระงับเกิดขึ้นมา หากว่าเมื่อเราสบประการอะไรก็ช่างมันเถอะให้รวมกำลังลงตรงนี้เลย อันนี้เอง ที่ว่ามันเป็นบ่อเกิดของปัญญา แล้วก็เป็นอารมณ์ของวิปัสสนา เอาอันนี้เป็นอารมณ์อยู่เสมอคือเอาที่ว่าอันนี้มันไม่แน่นี่เป็นอารมณ์อย่างไรก็ตามมันจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันอันนี้จะพาให้พวกเรานั้นพ้นจากความสงสัยเพราะว่าไอ้ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ที่เรียกว่ามันไม่แน่มันไม่เที่ยงมันจะหมุนรอบตัวมันอยู่เกิดขึ้นมาอยู่ทุกเวลาเห็นอยู่ทุกขณะวันนี้ก็ต้องเห็นอย่างนี้พรุ่งนี้ก็ต้องเห็นอย่างนี้เห็นอาการทั้งหลายเป็นอยู่อย่างนั้นเราก็ทอดอะไรเราก็ทอดอะไรอย่าไปสงสัยในการประพฤติอย่าสงสัยในการปฏิบัติของเราถ้ามันสงสัยในการประพฤติปฏิบัติของเราแล้วมันเป็นทุกข์มันก็ไปยึดมั่นถือมั่น อันนี้เป็นเครื่องมือที่จะถอนความสงสัย เป็นเครื่องมือที่จะถอนความยึดมั่นถือมั่นออกจากอารมณ์นั้น ให้เรามองเห็นธรรมะอย่างแจ้งชัดคืออันนี้เองไม่ใช่อื่นไกล แต่เมื่อเราแก้ตัวเราไม่ได้มันก็เรียกว่ามันคิดเกินไปหรือมันคิดไม่ถึงของธรรมะ อันนี้เป็นคู่มือของผู้ประพฤติปฏิบัติถึงแม้ว่า ใจเรายังไม่สงบจากอารมณ์เหล่านั้น ก็ให้เราเข้าใจว่าอารมณ์เหล่านั้นมันไม่แน่ อยู่เสมอทีเดียวล่ะอยู่เสมอทีเดียวให้เข้าใจว่าอันนั้นมันเป็นอย่างนั้น อันนั้นมันเป็นอย่างนั้น เช่นว่ารูปผู้ประพฤติปฏิบัติผิดในรูป เป็นตัวอย่างเราได้ดูเราได้พิจารณาตามความจริงเนี่ยครูบาอาจารย์สอนว่ารูปนี่มันไม่สวยนะมันสกปรก ไม่น่าปรารถนาทางร่างกายตนแด่บุคคลอื่นอันนี้เป็นคำสอนของพระ แต่ยังเหลือจิตใจของเราที่มันแฝงอยู่มันยังไปชอบมันยังไปรักอันนี้อันหนึ่งอยู่อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวมัน ยังจะรู้ว่าอันนั้นมันสวยมันงามอยู่เราก็แย่งมันไปตลอดเวลามันเข้าใจว่ามันสวย เราก็บอกมันว่าอันนี้มันไม่สวย อันนั้นมันแน่นอนเราก็ว่าอันนี้มันไม่แน่นอน อันนี้มันเป็นแก่นสารแล้วก็อันนี้มันก็ไม่แน่นอน อยู่เรื่อยอย่างนี้ปฏิบัติลุกไปเรื่อยๆอย่างนี้อันนี้เราจะเบาใจของเรามีทุกข์เกิดขึ้นมาเราจะเบาใจมันเป็นที่พักของเรา เมื่อดำเนินการประพฤติปฏิบัติต่อไปจิตใจเรามันจะรู้อย่างนั้นแหละมันก็จะเห็นอย่างนั้น เมื่อมันเห็นเช่นนั้นในความยึดมั่นถือมั่นของเราแล้วมันก็คลี่คลายออกมาจากอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ก็เห็นชัด เมื่อวันหลัง ตอนหลังมาเราจะเห็นว่าการประพฤติปฏิบัติของเรานั้น ความรู้ของเรานั้นในความเห็นของเรานั้นมันจะมีความสามัคคีขึ้น เดินให้ถูกทาง อันนี้ก็ให้กันเข้าใจ อารมณ์ภายนอกอารมณ์ภายใน ถ้ามันรู้จักอารมณ์ภายในอย่างแจ่มแจ้งมันก็รู้จักอารมณ์ภายนอกเมื่อเรารู้จักตัวของเราอย่างดีมันก็รู้จัก ตัวของบุคคลอื่นอย่างนั้น ที่ท่านตอบว่าอัจฉตาธรรมาปหิทธาธรรมา อัจฉตาธรรมาปหิทธาธรรมาธรรมภายใน และธรรมภายนอกเมื่อรู้จักธรรมภายในก็รู้จักธรรมภายนอกเมื่อรู้จักธรรมภายนอกก็รู้จักธรรมภายใน ความฉลาดมันเกิดขึ้นอันนี้เอง จะอยู่ข้างในก็ตาม จะอยู่ข้างนอกก็ตามธรรมทั้งหลายมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นองค์พระปุณณมันตนีบุตรท่านจึงตอบท่านพระสารีบุตรว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดแล้วดับไป ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านั้นทุกข์เกิดมาแล้วก็ทุกข์ดับสุขเกิดมาแล้วก็สุขดับไปเท่านั้นมันเกิดแล้วมันดับเท่านั้น อันนี้ให้เราหมายมั่นไว้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมะของเราให้มันดีอันนี้จะเกิดประโยชน์ อย่าไปคิดอะไรมันมากมายไปกว่านั้นสงสัยเกิดขึ้นมาแล้วดูในจิตของเรานี้ดูในร่างกายของเรานี้ดูในจิตใจของเรานี้ อันนี้จะได้เป็นประโยชน์ แก่พวกเราทั้งหลายซึ่งตั้งอกตั้งใจ เดินจงกรมนั่งสมาธิ เที่ยววิเวกสัญจรไป ความรู้อันนี้จะเป็นเครื่องคุ้มครองตัวของเราเสมอ เป็นเหตุไม่ลืมตัว ให้ความผิดเกิดขึ้นมาก็รู้ว่ามันผิด ถูกขึ้นมาก็รู้ว่ามันถูก อันนี้ถ้าเรารู้จักอนิจจังจริงๆเนี่ยนะมันจะไม่วิ่งไปสองข้างทุกข์เกิดมามันก็ไม่วิ่งออกไปจากทางทุกข์เกิดขึ้นมามันก็ไม่วิ่งไปออกจากทางไอ้ความรักเกิดขึ้นมามันก็รู้มันก็ไม่วิ่งออกจากทางไอ้ความเกลียดเกิดขึ้นมามันก็ไม่วิ่งออกจากทางมันตรงไปเรื่อยๆอย่างนั้นอันนี้ท่านเรียกว่าเป็นสัมมาปฏิปทาของผู้ประพฤติปฏิบัติไม่มีทางสองมันเป็นทางเดียวเอโกธัมโมถึงแม้ว่ามรรคมันจะมีถึง8ก็ตามมันเถอะมันรวมมรรคอย่างเป็นเอโกธัมโมหรือเอโกมัคโคมรรคมีอันเดียวกับนี้ธรรมมีอันเดียวกับนี้
กามฉันทะพยาบาท กามฉันทะคือความรักใคร่ในกาม พยาบาทคือความอิจฉาตาร้อนความปองร้าย ทินมิทะอุตตะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญความเครือบแคลงสงสัยมันไม่มี จิตที่เรียกว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์มันเป็นคนละเรื่อง จิตที่บริสุทธิ์ เขาเรียกว่าจิตอภัสสร จิตอภัสสรคือจิตมีความสว่างมีความรู้ทัน มีความรู้เท่าทั้งหลายเหล่านี้ มันจะไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านั้นอีก อย่างนั้นเป็นจิตที่ เรียกว่าไม่ปะปนกับอารมณ์ใดๆเป็นแต่เพียงรู้ เหมือนกันกับไอ้น้ำท่า กับน้ำมันเนี่ย มันเป็นในขวดเดียวกันก็เรียกว่าอันนั้นไม่ปะปนกันก็ได้ ถึงแม้ว่ามันปะปนก็ไม่มีการแทรกซึม อย่างนั้นไม่มีการแทรกซึม มันคนละอย่างกัน มันคนละน้ำหนักอย่างนั้นมันก็อันนี้คำสอนของพระท่านก็เรียกว่ามันเป็น ปัจจตะ ปัจจตังจิต จิตอันนั้นที่มันรู้การเกิดดับ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดได้หลับ กับเขา เข้าใจไหม มันเห็นความเกิดดับ ของสิ่งทั้งปวง แต่ตัวมันเองไม่มีการเกิดดับ อย่างนี้ ท่านเรียกว่าจิตอภัสสร สะอาด รู้ไม่มียึดรู้ไม่มีหมายมั่น รู้หมดเรื่อง